ด้านในตอนนี้คงจะแน่นขนาดด้วยแหละด้วยศรัทธาสาธุชนด้วยศิษยานุศิษย์เดินทางมามากมายนะครับมากมายเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายที่เดินทางมาเนี่ยผมถือว่าทุกคนทุกท่านเนี่ยมาแสดงมุทิตาจิตและ นะครับมาแสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณ ให้เกิดขึ้นแก่ตัวตนของท่าน และเกิดขึ้นนะครับกับพระศาสนาโดยเฉพาะครูบาอาจารย์ของเรา องค์หลวงพ่อเปิ่นทิตาพุโตเนี่ย ท่านเป็นบูรพาจารย์ ที่เราท่านทั้งหลาย ให้ความเคารพรักและนับถือทั่วประเทศ ตอนนี้เขาก็รู้จักกันไปทั่วโลกแล้วแหละเวลางานต่างๆของท่าน งานไหว้ครูหรือบูชาลานครูเนี่ยจะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก สำหรับลูกน้ำพระปีอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนี่ต้องยกย่องเลยว่าติดหนึ่งในสิบหมื่นรถ รถเนี่ยจอดในลานวัดไม่พอข้ามไปด้านนู้นด้วยนะครับ ด้านนู้นแล้วก็จอดตามตรงไปที่โรงพยาบาลก็มี แล้วก็ด้านนี้ก็จะจอดไปต่อไปด้านนู้นเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ การจอดเนี่ยอาจจะต้องเลยไปถึงวัดกลางลานพระ หลวงพ่อสมหวังอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นวัดพี่วัดน้อง ซึ่งท่านทั้งหลายที่มาบูชาหลวงพ่อเปิ่นที่ตักอุโนแล้วขากลับท่านก็จะเลี้ยวไปวัดหลวงพ่อสมหวังกันอย่างมากมายทุกปีสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับเราท่านทั้งหลายก็ได้อานิสงส์ได้อานิสงส์จากการที่เราท่านทั้งหลาย ระวังด้วยระวังด้วยเออ support ให้ดีเลยนะลูกเออ ยกให้เขาสงบสติอารมณ์แล้วก็ค่อยๆวางนะลูกนะแล้วก็ตอนรับนี่ก็ระมัดระวังด้วยบางทีศอกเข้าศีรษะอาจจะมาก่อนนะก็ต้องระวังอย่าให้มันกระทบกระทายศีรษะบ้างดั้งจมูกบ้างอาจจะต้องเออเขาเรียกว่า อาจจะต้องไปทำดั้งใหม่หลังจากเสร็จงานหลวงพ่อก็เราเป็นคน support ก็ต้องระมัดระวังเขาเรียกจิตอาสา นะมาด้วยใจนะครับเรามากันด้วยใจมาให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีมีเจ้าหน้าที่น้องๆที่จะเตรียมการจัดประชุมนะครับให้กับพระ คณาจารย์ที่จะมานั่ง ในการบนสถานที่ประรำพิธีแห่งนี้ก็น้องๆก็มาเตรียมแล้วนะครับเตรียมแล้วเพราะว่าเวลาตอนนี้ก็ ใกล้ๆจะ แปดโมงแล้วใกล้ๆแปดโมงแล้วนะครับวันเวลาวาปีที่จะไม่รอใคร รถเมล์เรือไฟก็วิ่งไปตามเวลาเพราะฉะนั้นท่านที่เดินทางมาแล้ว อย่าลืมบูชาพานครูกันก่อนบูชาพานครูเสร็จเรียบร้อยท่านจะไปกราบสังขารหลวงปู่หลวงพ่อเข้าด้านใน วัตถุมงคลด้านในก็มีให้ท่านเลือก สำหรับท่านทั้งหลายสำหรับพระคุณเจ้าที่เดินทางมาจาก อารามต่างๆนะครับเจ้าหน้าที่คณะกรรมการก็ ตั้งเก้าอี้ไว้พร้อมรับสักการะท่าน ทางด้านขวามือ วิหารจตุรมุขหลังใหม่ นะครับด้านขวามือของ พระรามพิธีหรือมณฑลพิธีแห่งนี้ให้ท่านได้นั่งพักผ่อนแล้วก็บูชาครูอาจารย์ของท่าน ด้วยความเคารพ ซึ่งพิธีการต่างๆตอนนี้ นะแปดโมงแล้วตอนนี้เราเริ่มนับถอยหลัง เหลืออีกชั่วโมงเศษๆเหลืออีกชั่วโมงเศษๆเราก็จะเข้าสู่พิธีการ นะครับ เขาเรียกว่าบูชาครูของเรา เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่เดินทางมาแล้วสำหรับช่างภาพ นะช่างภาพ ขออนุญาตแนะนำว่าถ้าหากมี น้องๆที่ควบคุมสติไม่ได้ วิ่งมาทรัพย์สินของท่านราคาเป็นล้าน ระมัดระวังเอาเองนะครับเพราะทางวัดเนี่ยไม่สามารถจะควบคุมให้ท่านได้ ท่านตั้งกล้องตั้งภาพตั้งโทรศัพท์ เห็นท่าไม่ดียกเอาไว้ก่อน นะแนะนำให้ท่านเลยเดี๋ยวจะเสียทรัพย์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าน้องๆเนี่ยเขาก็ขาดสติแล้วแหละเขาวิ่งมาเนี่ยเขาชนทีนี้ดังสนั่นหวั่นไหว โต๊ะเก้าอี้เคลื่อนสะเทือนเลยก็กลัวนะครับว่าระเบียบของท่านเสียหายก็ไม่รู้จะไปรับจากไหน ก็ขอให้ท่านเนี่ยระมัดระวังเอาไว้นะครับถ้าเห็นท่าไม่ดีก็ยกเอาติดมือไว้ก่อนนะครับหรือหันหลังให้ก็ได้นะครับเขาจะได้มากระทบเรานะครับน้อยลงของของเราจะได้ไม่เสียหาย อันนี้ก็เป็นความปรารถนาดีจากคณะกรรมการของวัดบางพระทีมงานกรรมการไวยาวัจกรโดยมี นะครับท่านพระครู อนุกูลพิสารกิจหรือว่าหลวงพ่อสำอางของเรานะครับก็ท่านก็ฝากเตือนและก็มาแนะนำให้แก่ท่านทั้งหลายเพราะว่าท่านทั้งหลายบางท่านบางคนนี่ก็ตั้งใจนะมาถ่ายทอดมาทำอะไรต่างๆให้งานนี้ กระจรกระจายไปทั่วโลก เราถือว่าเรามีโชคมีลาภมีสุขภาพดีแล้วก็มีความสุขแล้วก็มาร่วม กันนะครับกระจายบุญซึ่งบางท่านบางคนผมเชื่อแน่ว่าเสียดายไม่ได้มางานในครั้งนี้บางคนมาทุกปีทุกปีแต่ปีหกแปดเนี่ยติด ประชุมจะต้องต้องรับนะครับ คนที่เขาจะเดินทางมานำทรัพย์มาให้หรือติดต่อเรื่องการงานต่างๆ ก็เลยมาไม่ได้แต่ส่งญาติส่งคนที่เรารักมาแทนนะครับก็ จะได้ดูนะ ช่องต่างๆนี้เขาก็จะลงให้ท่านทั้งหลาย YouTube บ้าง อินเทอร์เน็ตลงเฟซลงไลน์เราก็อนุโมทนาบุญได้เราก็จะได้นะครับมีความสุขร่วมกันว่างาน ประจำปี นะบูชาครู หรือว่า นะครับบูชาพานครูเนี่ยนะจะได้กระจรกระจายไปทั่วโลกทุกปีเนี่ย นะครับท่านทั้งหลายคนจะเต็มอย่างนี้ทุกปีเลยโดยเฉพาะปีนี้ ผมบอกเลยว่าสถานที่เนี่ยน่าจะไม่พอแล้ว นะครับซึ่งต่อไปในวันข้างหน้า ประรำพิธีหรือมณฑลพิธีตรงนี้ นะครับคงจะเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะตามที่ผมมองคิดไว้จินตนาการเอาไว้คงจะเลื่อนขึ้นไปบนวิหารจตุรมุขนี่แหละนะครับนะเพราะว่าสถานที่ของเรา เพราะฉะนั้นสถานที่ของเราเนี่ยอาจจะต้องขยายเข้าไปในที่จอดรถนะเขาเรียกว่าโรงเรียนวัดบางพระ เพื่อจะได้น้อมรับหรือว่าต้อนรับกับศรัทธาสาธุชนท่านทั้งหลายที่มากมายขึ้นทุกปีทุกปี แล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับ ทุกคนทุกท่านหันไปมองแล้วนะสาธุชนศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่นะครับก็เลี้ยวกันเข้ามาอย่างมากมายนะครับเลี้ยวเข้ามาอย่างไม่มีวันหยุดนะอย่างไม่มีวันหยุดเลยในขณะนี้เพียงแค่แปดโมงเศษๆนิดหน่อยนะครับแปดโมงกว่าๆนิดหน่อย แต่ว่า หลั่งไหลเข้ามาเหมือนสายน้ำพระคงคาไหลมาไม่ขาดสายเลยนะครับอย่าลืมนะครับเลี้ยวเข้าไปก่อนไปบูชาพานครูกันก่อนแล้วก็เสร็จแล้วก็มาจับจองเป็นเจ้าของจอดรถจอดยานพาหนะนี่ก็ต้องขออภัยเพราะว่าเราจอดรถที่จอดรถที่ก็มีประมาณรวมๆกันแล้วก็น่าจะสักสี่ห้าสิบไร่แต่ก็ยังไม่พอนะ ยังไม่พอเราก็ไม่รู้จะขยับขยายไปทางไหนเดี๋ยววันข้างหน้าถ้าเกิดว่าไม่พอจริงๆจะต้องจัดรถรับส่งอาจจะไปจอดถึงวัดกลางบางพระก็ได้อันนี้นะวันข้างหน้านะครับเพื่อถ้าเราพร้อมนะเราก็คงจะต้องทำเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่เคารพที่เดินทางมาแล้วเรียนเชิญได้เลยนะครับ ตอนนี้หนูหนูน้องๆนะเขาบอกว่า เราที่เดินทางมา ร่วมงานบูชาพานครูวันนี้นี่ เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับบูชาพานครูเสร็จเรียบร้อยท่านทั้งหลายถึงศิษยานุศิษย์นะครับรุ่นสู่รุ่นซึ่งหลวงพ่อสมอางนั้นท่านเองก็ รับ ช่วงต่อจากหลวงพ่อเปิ่นทิตคุโน หรือพระอุดมปัญญา เพราะฉะนั้นก็เป็นที่น่าปลาบปลื้มใจโดยเฉพาะศิษยานุศิษย์นะครับ คนที่จะมานั่งอยู่บนประรำพิธีแห่งนี้หรือบนบนพิธีแห่งนี้คัดสรรมาจากคณะกรรมการ นะครับ ว่า เป็นศิษยานุศิษย์ที่ มีความใกล้ชิด แล้วก็ มีปฏิปทาช่วยเหลือพระศาสนาที่วัดบางพระอยู่ตลอดเวลา เพื่อจะได้ มีความเป็นสง่าราศี กับสถานที่อันเป็นมงคลแห่งนี้แล้วก็ทำให้ท่านทั้งหลายที่เดินทางมาจะถ่ายภาพบันทึกภาพก็จะเห็นภาพอันสง่างาม ซึ่งรูปหล่อรูปเหมือนของหลวงพ่อเปิ่นทิตาคุโนเนี่ยตอนนี้เข้าไปอยู่ในวิหารจตุรมุขแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ก็ด้วยศรัทธาและก็กำลังทรัพย์ของท่านทั้งหลายแล้วก็น้องๆทั้งหลายที่นำของมา บวงสรวงสักการะ คุณน้องจ๋าคุณน้อง พุทราไม่ต้องเอาขึ้น เขาไม่ใช้พุทราละมุดมังคุดเนี่ยเขาจะไม่ใช้นะลูกนะเออน้ำด้วยเอารับน้ำด้วยจ้ะเอาเรียนเชิญได้เลยแล้วคุณน้องของเนี่ยจะเอากลับหรือไม่เอากลับก็ช่วยบอกเจ้าหน้าที่ไปด้วย นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็จะต้องเป็นผู้ดูแลมาดูแลให้เพราะว่าการที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสมาร่วมงานในครั้งนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่ แล้วก็ระดับจังหวัดหรือระดับประเทศก็ว่าได้นะครับเราท่านทั้งหลายก็มาร่วมจิตร่วมใจกันกำลังทรัพย์ของท่านเนี่ยวันหน้าท่านเดินทางมาด้วยฟรีสิ่งต่างๆนี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้ท่านทั้งหลาย นะครับจะลงเฟซลงเน็ตลงไลน์อะไร นะครับใช้คำพูดคำจา ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ก็ขอฝากเอาไว้นะครับว่านี่คือความศรัทธา ความเชื่อ ไม่ได้ทำให้เรางมงายแต่คนที่เขาได้เขามีความสุข
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
คนที่ได้มา ปลื้ม จิตปลื้มใจและก็ศรัทธาต่อองค์หลวงปู่หลวงพ่อของเรา แล้วก็เมื่อเขาได้รับไปแล้วเนี่ยเขาไปขยายต่อนะครับก็จะมีคนมาลงเฟซลงเน็ตลงไลน์แล้วก็มาลงแชร์ ลงซับสไครต์ต่างๆนะครับทำให้กิจการของเขาที่โรงเรียนเด็กต่างๆเนี่ยได้รับ เป็นอานิสงส์ ในความดีและสิ่งดีๆเหล่านี้นะครับก็จะสะท้อนย้อนกลับมาให้งานนะครับประจำปี ของนะครับวัดบางพระ หรือว่างานบูชาพานครูเนี่ยจะได้กว้างไกลออกไป ลูกหลานของเราถึงปีก็จะเดินทางมารวบรวม นะครับ ทั้งจิตทั้งใจของท่านมาคุยบูชาพานครู แล้วทางวัดก็จะนำเอาเงิน หรือว่ากำลังทรัพย์เหล่านี้มาบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งใหม่ๆนะครับขึ้นมาให้ท่านทั้งหลายได้ชมบุญชมบารมีซึ่งตอนนี้ โบสถ์หลังเก่าตอนนี้ก็กำลังก่อร่างสร้างตัดต้นไม้ออกทั้งหมด เพราะไม่งั้นกรมศิลปากรนี่เขาจะไม่รับนะครับว่าเป็นของโบราณ แต่เราก็จำเป็นจะต้องตัดต้นไม้ออกบูรณะใหม่นะครับแล้วก็สิ่งที่เราเพิ่มเติมมาวิหารร้อยล้านแล้วก็ใช้หนี้ที่ดินที่ผมก็ไม่ทราบว่าใช้แล้วหรือยังหมดหรือยังนะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ท่านทั้งหลายที่เดินทางมาเนี่ยได้อานิสงส์ผลบุญทุกปีท่านเดินทางมาเนี่ยก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นนะครับก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ต้องนะครับตั้งมั่น อยู่ในพระศาสนาและเดินทางมาด้วยความสุข จากเดินทางกลับก็ขอให้รับแต่ความเจริญรุ่งเรืองปีหน้าความใหม่ก็จะได้มาเจอกันอีกสิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมเองในฐานะประชาสัมพันธ์ท่านหนึ่งได้รับเกียรติจากคณะกรรมการ ที่เชิญให้ขึ้นมาร่วมบุญประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องสาธุชนทั้งหลายได้รับทราบและก็อนุโมทนาบุญว่าขอให้ท่านทั้งหลายนี้ได้รับ ทั้งศีลห้าศีลแปดศีลสิบอะไรก็แล้วแต่ในวันข้างหน้าแล้วก็สิ่งต่างๆที่เราปรารถนาก็คือทรัพย์นะครับที่จะได้เลี้ยงที่เอาระวังนี้เลย จะได้เลี้ยงที่และก็ทำบุญสุนทานสร้างบารมีกันไว้ ทั้งบ้านใกล้บ้านไกลทุกคนทุกท่านเลยที่เรามากันเนี่ยเราถือว่าเรานะครับมารวบรวมจิตใจของท่าน จากเงินหนึ่งร้อยก็จะกลายเป็นหนึ่งล้าน นะจากเงินหนึ่งล้านเนี่ยก็จะได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆไว้กับพระศาสนาที่วัดบางพระแห่งนี้แล้วก็ขอบคุณ เจ้าของสถานที่นะครับที่ได้มอบสถานที่ เอาไว้ให้ยานพาหนะ ของท่านสาธุชนทั้งหลายศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมายังงานนะครับประจำปี หรือว่างานบูชาการครูของหลวงปู่นะครับของเราเนี่ยทำให้เกิดความสะดวกสบายต่อท่านทั้งหลายไม่มีความเบื่อหน่ายเพราะว่าตอนเช้าที่ผมขับผ่านมาก็เห็นท่านทั้งหลายที่ก็เดินทางมากันแล้วก็ได้รับความอนุโมทนานะครับจากท่านเจ้าของที่เจ้าของทางโบกให้จอดถึงจะเก็บค่ารถบ้างอะไรบ้างก็เป็นน้ำใจนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ร่วมด้วยช่วยกันให้วัดบางพระได้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป เนี่ยตอนนี้ผมประชาสัมพันธ์มานี่เวลาเร็วมากเลยนะครับก็ครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวให้พี่ประดิษฐ์แก้วแววน้อยได้อธิบายถึงความเป็นมา ของเสือ นะที่รับปากผมแล้วนะที่ต้องมาอธิบายก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการต่างๆเดี๋ยวเวลาจะไม่พอที่ให้พี่อธิบายถึงเรื่องเสือคู่บารมีคู่บุญขององค์หลวงพ่อเปิ่นทิตาคุโนหรือ ดรพระอุดมบัญชานาถ หรือหลวงพ่อเปิ่นของเราเนี่ยว่าความเป็นมาของเสือนะครับเนี่ยมาจากที่ใด นะมาแล้วเนี่ยได้คุณประโยชน์กับลูกหลานอย่างไรแล้วมาแล้วเนี่ยเป็นคุณาประการ นะครับให้วัดบางพระ มี นะคนศรัทธามากมายขนาดนี้ ก็เพราะอะไรก็เพราะว่าหลวงพ่อเปิ่นที่ตะกุโนนี่แหละนะครับท่านได้นะเขาเรียกว่ามีเสือผู้บารมี
ครับ ผมด้วย เกิดเวลานี้คือเจอคือ หลวงพ่อเปิ่น เป็นอยู่วันคือเจอ ยังทำมา ไหว้ครู ท่านที่จะไหว้ครูหลวงพ่อเปิ่น ซื้อพานได้ท่านละหนึ่งร้อยบาท นะโดยเฉพาะพานครู ก็มีสองสถานที่ ทางด้านนี้ ศิษยานุศิษย์หลวงพ่อเปิ่นเดินทางเข้าทางด้านซุ้มประตู ก็เลี้ยวไปทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ เปลี่ยนพานครูและสำหรับด้านใน และด้านในก็ ทางด้าน ศาลาตักบาตรของวัดบางพระ พานครูเป็นสิ่งสำคัญของสาศิษยานุศิษย์ทุกท่าน ฉะนั้นวันนี้ งานไหว้ครูหลวงพ่อเปิ่นก็ได้เวียนมาบรรจบครบรอบ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่นขณะนี้ก็ กำลังทยอยเดินทางมากันอย่างพร้อมเพรียง อยู่ทุกขณะ และสำหรับศิษยานุศิษย์หลวงพ่อเปิ่นเนี่ย เปลี่ยนพานครูแล้วหนึ่งร้อยบาท ก็บูชาพานครูทางด้านหน้าซึ่งก็ แต่ถ้าทางด้านนอกก็มีสคริปต์ ให้ท่านบูชาพานครูกัน ถ้าเสร็จแล้ว ศิษยานุศิษย์ก็ หาที่นั่ง ตามสถานที่เหมาะสม นะ น้อมรำลึกถึงบูรพาจารย์ น้อมรำลึกถึงครูบูรพาจารย์ รำลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วก็ คุณบิดามารดา รำลึกนึกถึงคำสอน ของบูรพาจารย์ที่ มอบให้กับศิษยานุศิษย์ไว้ ทั้งเจ็ดประการ นะศิษยานุศิษย์ทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเจ็ดประการนั้น ประการที่หนึ่ง ก็คือ ไม่ให้ถิ่มลูกเรือเป็นปืน ประการที่สองก็ไม่ให้ด่าบุพการี หรือว่าไม่ให้ด่าบิดามารดา แล้วก็ประการที่สามก็